ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในพื้นที่และนอกพื้นที่อย่างใกล้ชิด รับฟังได้ในข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการประจำวัน ทางสวทสุไหงโกลก เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหกจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ สวัสดีค่ะ มารับฟังข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการจากทางสถานี สำหรับวันนี้มีหัวข้อข่าวที่น่าสนใจดังนี้ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลุ่มน้ำโกลก หนึ่งในโครงการตามแนวพระราชดำริ ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงแก้ปัญหาอุทกภัยและภัยแล้งในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกและอำเภอตากใบ พื้นที่ตำบลโมโนะ ตำบลปูโยะ อำเภอสุไหงโกลกและตำบลโคสิต ตำบลนานาค ตำบลพร่อน ตำบลเกาะสะท้อน ตำบลบางขุนทอง อำเภอตากใบ เป็นพื้นที่ลุ่มชายฝั่งแม่น้ำโกลก และชายขอบพรุโตแดง ซึ่งส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ทางการเกษตรของราษฎรในพื้นที่ ในช่วงหน้าฝนของทุกปี ฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก จะส่งผลให้พื้นที่ดังกล่าว มีน้ำล้นตลิ่ง ไหลเข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตร จนทำให้ผลผลิตได้รับความเสียหายซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้เป็นวัฏจักรที่หมุนเวียนเกิดขึ้นทุกปี ส่วนในช่วงหน้าแล้งก็จะประสบปัญหา มีน้ำไม่เพียงพอต่อการเพาะปลูก ผลผลิตทางการเกษตร แต่เมื่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนิน มาทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส และได้เข้าเยี่ยมราษฎรในพื้นที่บ้านปะดังยอหมู่ที่สาม ตำบลโมโนะ อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส ในเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด และเมื่อทรงทราบถึงความเดือดร้อนของราษฎรในพื้นที่ จึงได้มีพระราชดำริให้พิจารณาก่อสร้าง โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลุ่มน้ำโกลก เพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ประสบปัญหาน้ำท่วมในฤดูฝน ขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตร การอุปโภคบริโภคในฤดูแล้งปัญหาน้ำเค็มรุกล้ำตามลำน้ำ และปัญหาน้ำเปรี้ยวจากพรุโตแดง โดยโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลุ่มน้ำโกลก มีหน้าที่รับผิดชอบการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำโกลกจังหวัดนราธิวาส ที่ครอบคลุมอำเภอแว้ง อำเภอสุไหงโกลก อำเภอสุไหงปาดี และอำเภอตากใบ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลุ่มน้ำโกลก เป็นโครงการตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีภารกิจหลักคือ วางแผน ควบคุม ตรวจสอบ และดำเนินการส่งน้ำและบำรุงรักษา ในเขตพื้นที่ของโครงการ และพื้นที่ลุ่มน้ำโกลก พื้นที่โครงการ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ไร่ พื้นที่บริหารจัดการน้ำ แปดหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ ไร่ พื้นที่ชลประทาน สองหมื่นห้าร้อยสี่สิบห้า ไร่ ในเขตพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกและอำเภอตากใบ จัดระบบส่งน้ำระบายน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้พื้นที่รับผิดชอบ ได้รับผลกระทบจากปัญหาอุทกภัยและภัยแล้งให้น้อยที่สุด ซึ่งด้วยพระอัจฉริยภาพ และพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ส่งผลให้เกษตรกรในพื้นที่ สามารถทำการเกษตรเพื่อเลี้ยงครอบครัวได้อย่างมีความสุข มาจนถึงปัจจุบัน